Oh, mommy forgot that. Oh, not spicy enough, lovely. Oh my goodness. สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เข้าครัวทำกินกับหมูปิ้งนะคะ จะทำหมูปิ้งวันนี้เสียบไม้เรียบร้อยค่ะ หมูปิ้งในต่างแดนนะคะ หมูปิ้งในต่างแดนเนาะค่ะ เอาอะไรมากมาย เห็นแม่ทำน้ำพริกแจ่วมาแล้วค่ะ ชิมแล้ว โอ้ย มักคัก เนี่ยค่ะ อาหารเย็น หมูปิ้ง ส้มตำ น้ำจิ้มเราได้แล้วค่ะ เนี่ย น้ำส้มตำเราตำไปเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะเอาส้มตำลง ง่ายๆ สไตล์แม่บ้านเนาะค่ะ นู่นข้าวเหนียวกำลังนึ่ง แม่บ้านออกไปเปิดเตาย่างหมูปิ้งค่ะ น้องณลินนั่งจ้องเนี่ยค่ะ น้ำจิ้มแจ่วหมูปิ้งเนี่ยค่ะ ของมัก โอ้ย ข้าวเหนียวจ้ำแปะจ้ำแปะ เดี๋ยวขอตัวย่างหมูปิ้งแป๊บนะคะเนาะ
Whose keyboard was this?
What does that say right there?
Whose keyboard was it? It's locked. It said it was locked. Wait, where are the Steam games?
Just open Steam and then you can put whatever.
ปิ้งนะคะ หมักหมูปิ้งข้าวเหนียวส้มตำนะคะ วันนี้นี่ค่ะ เดี๋ยวขอหมักให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ดูแต่ทำอาหารไทยที่ไรละครัวเป็นประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่หมูติดมันของเฮาเนาะค่ะเนาะ จะทำหมูปิ้งค่ะ หมักเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ จัก 4 5 6 ชั่วโมงเนาะ เวลาเล่นเกมก็มีอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เด็กเนาะค่ะเนาะ นี่เลยค่ะ ได้เวลาเสียบหมูปิ้งของเราแล้วนะคะ เนี่ย หมูปิ้ง เสียบหมูเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เสียบมาได้ประมาณนึงแล้วค่ะ บรรยากาศท้องฟ้า โอ้ย ป่าไม้คือมาแห้งแล้งแท้เนาะ แห้งแล้งจริงๆ แห้งแล้งจังๆ ปีนี้ มาจ้าเพื่อนๆ มาช่วยแม่บ้านย่างหมูปิ้งนะคะเนาะ ย่างหมู หมูปิ้งหมูปิ้งทำกินเองเนาะค่ะเนาะเข้าครัวทำกินเองก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ หน้าตา อาจจะไม่ดูหรูสวยงามแต่ก็ทำที่ไรอร่อยทุกที เดี๋ยวขอย่างหมูนี่ให้สุกก่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆค่ะมาดูตอนเพิ่นสุกว่าหน้าตาจะเหลืองอ๋อยน่ากินบ่ขนาดนี้ก็นั่งน่ากินแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะบรรยากาศได้ค่ะหมูปิ้งของเราก็สุกเรียบร้อยค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะได้ค่ะได้ อ่ะเอาไปคนละไม้สองไม้เนาะค่ะเนาะ หน้าตา หมูย่าง หมูปิ้งข้าวเหนียวร้อนๆเนาะค่ะเย็นนี้กับส้มตำมะละกอ น้ำจิ้มแจ่วของมักน้องณลินค่ะ เด้อ พูดนะบ่รอเลยทางนั้นก็ได้ ของมักเนาะ
To get out of here? Yeah, let's go, let's go. Because I was thinking maybe we could head over to the toy shop or something and check that out.
Spicy sauce.
I think I put some.
That not spicy enough, honey?
Doesn't matter. I just wanted to.
Spicy hot dog lately.
Excuse me, what?
Spicy.
Rude.
Mm-hmm.
That was sweet.
She don't like sweet, she like only spicy, Daddy.
Mm-hmm.
That's what happened.
But I like sweet, but not sweet spicy.
No.
Can I, Mommy, can I put some of this on the
Okay.
I just want it.
You can dip your rice in.
You can pick up like that, darling.
It's all messy when you pick it up.
I can just use
Just dip like that, here, like that.
I can just use the spoon. I could cut it with spoon. I have to cut the rice with a spoon.
Oh my God. Spicy girl เนาะ Oh, mommy forgot that. Veggie.
Doesn't matter. There's a lot of rice.
ป๊าดตะวันตกดินพอดีค่ะ วันนี้ก็พาเข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับแม่บ้านอเมริกาเนาะค่ะข้าวเหนียวหมูปิ้ง น้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆของมักของชอบณลินน้ำจิ้มแจ่วปลาร้าวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆจ๋าเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากคลิปต่อไปของแม่บ้านอเมริกาด้วยค่ะ เนี่ยค่ะตะวันตกดินพอดีค่ะ เดี๋ยวขอเก็บถ้วยเก็บจานเข้าบ้านล้าง อย่าลืมนะคะเด้อกดไลค์กดแชร์กด thumb up ให้กับแม่บ้านอเมริกาด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วแซ่บบอแซ่บบอข้าวเหนียวหมูปิ้งกับแม่บ้านมันนี่เนาะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าด้วยค่ะเด้อ